ในตอนนี้นะครับอยากจะชวนทุกคนมาคุยเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลกันสักเล็กน้อยนะครับเพราะธุรกิจที่เราจะคุยกันก็คือธุรกิจสายมูนั่นเองครับ ซึ่งธุรกิจสายมูเนี่ยครับบอกแล้วติดเทรนด์ในปี 2565 ปีที่แล้วนะครับแล้วก็ลากยาวมาจนถึงปี 2566 นี้เลยนะครับเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าธุรกิจสายมูทำไมถึงติดกระแสได้ยาวนานขนาดนี้ครับ เชื่อว่าช่วงนี้นะครับถ้าเกิดใครไปเดินตามห้างสรรพสินค้าหรือว่าเล่นโซเชียลมีเดียก็ตามนะครับน่าจะได้เห็นธุรกิจที่เรียกว่าธุรกิจสายมูเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อมงคลเบอร์มงคลนะครับวอลเปเปอร์เคสโทรศัพท์หมอดูโหราศาสตร์ศาสตร์ต่างๆนะครับตอนนี้มีเต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งผมเชื่อนะครับว่าทุกคนเนี่ยน่าจะต้องเคยโดนยิง ad มาโดนสักตัวหนึ่งแน่ๆนะครับเพราะธุรกิจสายมูตอนนี้เป็นอะไรที่ปังมากๆเลยครับซึ่งเหตุผลนะครับประกอบกับที่ผมหาข้อมูลมาบวกกับสอบถามกับผู้ประกอบการสายมูมานะครับว่าทำไมอยู่ดีๆกระโดดเข้ามาอยู่ในธุรกิจสายมูกันขนาดนี้นะครับเหตุผลเดียวที่เด่นและชัดมากๆเลยนะครับนั่นก็คือเพราะว่า margin หรือว่าอัตราในการทำกำไรสูงมากนะครับ margin หรือว่าอัตราทำกำไรนะครับถ้าแบบง่ายๆเลยก็คือราคาขายเมื่อเปรียบเทียบกับต้นทุนเขาเนี่ยครับมันเหลือส่วนกำไรเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเกิดให้เปรียบเทียบกับธุรกิจทั่วไปสมมุติว่าขายเคสโทรศัพท์นะครับเปรียบเทียบเคสโทรศัพท์ทั่วไปกับเคสโทรศัพท์สายมูแบบเอาแค่ตามวันเกิดหรือว่าปังตามวันเปลี่ยนรายวันเนี่ยครับก็ขายแพงได้มากกว่า 2-3 เท่าเลยนะครับแค่สีตรงตามวันตรงตามความมูเท่านั้นเองครับซึ่งเหตุผลที่เขาสามารถขายอัพราคาได้ 2 เท่า 3 เท่านะครับเป็นเพราะว่าธุรกิจสายมูเนี่ยครับเล่นกับสิ่งที่เรียกว่า emotional value นะครับซึ่ง emotional value เนี่ยเป็นสิ่งอะไรที่ถ้านักการตลาดจับได้ดีและเล่นได้ดีนะครับสามารถ up value ได้ดีมากๆนะครับเพราะว่าคนโดยทั่วไปนะครับมักจะตัดสินใจซื้อสินค้าด้วยอารมณ์มากกว่าเหตุผลเป็นที่ตั้งอยู่แล้วครับแต่ว่าถ้าเกิดใครก็ตามที่ทำการตลาดแบบ functional value นะครับมันจะต้องดีจริงๆมีประโยชน์จริงๆแตกต่างจริงๆและราคาเหมาะสมนะครับคนถึงจะหันมาใช้แต่ emotional value จะไม่ใช่ในแง่มุมนั้นเลยนะครับ ซึ่งหนึ่งในตัวอย่างที่ใช้ emotional value ได้ดีมากๆเลยครับนั่นก็คือพวกกลุ่มที่เป็น luxury brand นะครับอย่างเช่นกระเป๋า Hermes สักใบหนึ่งเนี่ยผมเชื่อทุกคนรู้อยู่แล้วล่ะครับว่าต้นทุนในการผลิตเขาเนี่ยไม่กี่พันไม่กี่หมื่นใช่ไหมครับแต่ว่าหลายๆ ครั้งบางรุ่นนะครับอย่าง Birkin บางรุ่นที่ออกมาเนี่ย ออกมาขายเนี่ยหลักแสนบางใบหลักล้านนะครับซึ่งเหตุผลที่เขาสามารถทำได้เนี่ยเขาไม่ได้มาบอกแล้วครับว่าจระเข้ที่เขาเอามาทำหนังเนี่ยเลี้ยงอยู่บนหินอ่อนทำให้หนังมันไม่มีรอยอะไรเนี่ยเรื่องพวกนี้เรื่องเล็กมากๆนะครับแต่สิ่งที่เขาพยายามบิวและพยายามสร้างมาโดยตลอดคือสร้างความรู้สึกบิวเรื่องของ emotional value ว่ากระเป๋าเนี่ยมันหายากมันเป็น iconic ของความไฮโซความหรูหรา การสร้าง community ให้คนที่ถือด้วยกันรู้สึกว่าเป็นกลุ่มก้อนพวกนี้ครับไอ้พวกเนี้ยเรียกว่า emotional value ทั้งนั้นเลยดังนั้นจะเห็นได้ว่าการ up ราคามูลค่าของแบรนด์ต่างๆเนี่ยมันจะ up ได้สูงมากๆกว่าแบรนด์หรือว่าสินค้าที่เล่นเรื่องของ functional value นั่นเองครับ ซึ่งเวลาทำธุรกิจอะไรก็ตามนะครับ ผมมักจะแนะนำเสมอว่าพยายามหาธุรกิจที่มี margin ที่สูงไว้นะครับ มันจะทำให้เราขยับขยายตัวได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นต้นทุนในการ upsell ต้นทุนในการทำการตลาดนะครับ อะไรต่างๆ ยิง ad เหล่านี้เนี่ย เราจะมีงบประมาณในการทำมากขึ้นนะครับทีนี้พอเวลาธุรกิจมันมี margin สูง มันก็จะมีหลายคนที่เห็นโอกาสแล้วก็กระโดดเข้ามาเล่นนะครับ ซึ่งอย่างของชิ้นเดียวกันในธุรกิจสายมูเนี่ย จริงๆ มันขึ้นอยู่กับ branding ของคนทำด้วยนะครับ ของชิ้นเดียวกันบางเจ้าขายแค่1,500 2,000 บางเจ้าขายเป็นหมื่นเลยนะครับ ทั้งๆที่วัสดุอุปกรณ์เนี่ยเหมือนกัน แต่ว่าความมูไม่เท่ากันคาถาไม่เหมือนกัน ราคาก็ต่างกันนะครับ และอีกสิ่งหนึ่งที่ธุรกิจสายมูผมได้ยินแล้วผมแบบ ชอบมากๆ แล้วก็ค่อนข้างเจ๋งเลยนะครับ ก็คือธุรกิจสายมูไม่ต้องรองรับผลลัพธ์ของสินค้าหรือบริการของตัวเองครับ เพราะว่าถ้าเกิดซื้อไปแล้วเกิดไม่ปังเกิดแบบไปปุ๊บไปมูแล้วดวงไม่ดีขายงานไม่ผ่านไม่ถูกหวยขึ้นมาเนี่ยครับผมว่าร้อยทั้งร้อยเนี่ยก็ไม่มีลูกค้าคนไหนเอาของมาคืนหรือว่าโทษว่าโหของเจ้านี้ไม่ค่อยปังไม่ค่อยมูเลยอย่างมากเราก็แค่เลิกใช้วางไว้แล้วก็ไปมูเจ้าอื่นต่อ ส่วนตัวผมคิดว่าในเรื่องธุรกิจสายมูนะครับถ้าเกิดจะมองว่าธุรกิจสายมูน่าสนใจยังไง margin มันสูงมีความโดดเด่น emotional value เนี่ยผมว่าเรื่องนี้ธรรมดามากๆครับแต่ผมว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือกลุ่มลูกค้าหรือว่า market target ของธุรกิจนี้เนี่ยทำไมเขายอมจ่ายเงิน up value ถึงขนาดเป็นพันเป็นหมื่นบางที่เป็นแสนได้เลยนะครับเรื่องนี้ผมว่าน่าสนใจนะครับแต่ว่าขอ disclaimer ตัวโตๆเลยนะครับไม่ได้มีเจตนาแอบแฝงหรือว่าลบหลู่ความเชื่อถือของท่านใดเลยนะครับ ซึ่งปัจจัยแรกที่ผมเห็นว่าคนที่เป็นกลุ่มลูกค้าสายมูเนี่ยเขาอยากได้มากๆเลยก็คือการรู้อนาคตหรือว่าความสามารถในการเปลี่ยนสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตครับผมว่ามันเป็นเรื่องพื้นฐานของมนุษย์เลยนะครับที่ไม่ชอบความไม่แน่นอนที่ถ้าเราไม่รู้ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นเราก็จะกลัวหรือความกลัวของเราคือเกิดจากความไม่รู้ถูกไหมครับทีนี้เราสามารถมีความเชื่อว่าเราสามารถคุมอนาคตได้เปลี่ยนอนาคตได้นะครับเราก็จะวางแผนรับมือหรือว่าเตรียมพร้อมกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นได้นั่นเองครับซึ่งถ้าเกิดจะเปรียบเทียบให้เพื่อนๆเห็นภาพมากขึ้นนะครับว่า คนเราอยากรู้อนาคตขนาดไหนจริงๆอีกธุรกิจหนึ่งที่เป็นธุรกิจทำนายอนาคตเหมือนกันนะครับและเป็นที่น่าเชื่อถือในวงการธุรกิจเลยครับก็คือธุรกิจโบรกเกอร์ธุรกิจหลักทรัพย์เนี่ยแหละครับตอนมาถึงตรงนี้ทุกคนอาจจะงงใช่ไหมครับว่าธุรกิจโบรกเกอร์หลักทรัพย์เนี่ยมันเกี่ยวกับธุรกิจสายมูยังไงอย่างแรกต้องบอกก่อนเลยนะครับในแง่มุมของนักลงทุนหรือการลงทุนใดๆก็ตามเนี่ยเราเดิมพันหรือว่าคาดหวังกับอนาคตว่าหุ้นที่เราซื้อของที่เรามีเนี่ยราคาจะปรับเพิ่มขึ้นในอนาคตไปได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็จะแปลงมาเป็นเงินให้กับเราได้ถูกไหมครับแต่ว่าในการทำนายอนาคตของโบรกเกอร์ของนักวิเคราะห์เนี่ยเขาจะไม่ได้ใช้ความเชื่อครับแต่ว่าเขาจะใช้สิ่งที่เรียกว่าข้อมูลตัวเลขปัจจัยต่างๆแนวโน้มเศรษฐกิจ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตมาทำนายอนาคตนั่นเองครับซึ่งพอทำนายจากข้อมูลที่มีแล้วเรารู้ว่าหุ้นตัวนี้จะวิ่งกองทุนนี้จะปังธีมนี้กำลังจะมาเนี่ยเราจะได้เอาเงินไปไว้อย่างถูกที่นะครับหรือถ้าเกิดเราทำนายแล้วว่าหุ้นตัวนี้น่าจะไม่ work แล้วในอนาคตเราจะได้ขายทิ้งออกไปแล้วไปถือหุ้นตัวอื่นนั่นเองครับซึ่งไอการอยากรู้อนาคตเนี่ยแหละครับนอกจากใช้ทางข้อมูลใช้ทางตรรกะแล้วเนี่ยคนเราก็ยังมีความเชื่อว่าเราสามารถใช้ความมูใช้เรื่องของโหราศาสตร์เรื่องของอะไรเหล่านี้เนี่ยมาช่วยเปลี่ยนแปลงอนาคตและทำนายอนาคตได้นั่นเองครับปัจจัยที่2นะครับจ่ายเงินไม่มากแต่ผลลัพธ์อาจจะออกมาแบบคุ้มสุดๆเลยครับซึ่งโดยทั่วไปนะครับค่าใช้จ่ายสำหรับสายมูเนี่ยก็จะไม่ได้แพงปังเวอร์วังอะไรขนาดนั้นนะครับถ้าเกิดใครไม่ได้เล่นใหญ่มากอย่างเบอร์มงคลเนี่ยหลักร้อยหลักพันก็มีนะครับซึ่งรายจ่ายทั่วๆไปก็จะประมาณนี้แหละครับแต่ว่าผลลัพธ์ที่เราคาดหวังเนี่ยมันยิ่งใหญ่และมันใหญ่กว่าความมูที่เราใส่ลงไปอย่างเช่นสมมติว่าเราไปมูใช่ไหมครับถวายไข่99ลูกนะครับต้นทุนก็ประมาณ 300-400 บาทถวายเสร็จปุ๊บเราหวังว่าจะถูกหวยนะครับสักใบ2ใบ3ใบต้นมันก็จะได้กำไรประมาณสัก 5,000 6,000 10,000 หรือถ้าใครมือหนักหน่อยอาจจะถูกเป็นแสนจะเห็นได้ว่าการลงทุนหรือว่าค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นมัน 300-400 เองอะแต่เราคาดหวังผลลัพธ์หลักแสนหรือว่าอาจจะหลักล้านหรือบางคนเป็นรางวัลที่1หลายสิบล้านเลยนะครับปัจจัยที่3นะครับ ใช้เวลาไม่นานลงทุนแรงไม่เยอะครับซึ่งถ้าเกิดเราพูดถึงการมูโดยส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะไม่ได้มูอะไรกันยาวนานมากหรอกครับอย่างมากก็สวดมนต์เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่ถ้าใครเล่นใหญ่หน่อยก็อาจจะสวดหลายรอบนะครับแต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันก็จะกินเวลาไม่ได้นานมากบางคนอาจจะมูนานหน่อยต้องไหว้หลายวันเนี่ยอาจจะกินเวลาเป็นอาทิตย์หรือเป็นเดือนนะครับแต่ว่าผลที่เราคาดหวังเนี่ยคือการเปลี่ยนดวงชะตาเป็นหลักปีนะครับดังนั้นพอเปรียบเทียบกับแรงที่เราลงทุนนะครับกับผลลัพธ์ที่เราคาดหวังเนี่ยมันก็เลยดูลงทุนน้อยแต่ผลลัพธ์มันได้มากนั่นเองครับ ซึ่งถ้าเกิดมองในแง่ธุรกิจหรือว่ามองในแง่ที่เป็นตรรกะมากขึ้นนะครับจริงๆธุรกิจสายมูเนี่ยผมว่ามันสอดคล้องกับค่าสถิติอยู่พอสมควรเลยนะครับแต่ว่า disclaimer อีกครั้งนะครับไม่ได้มีเจตนาลบหลู่วิจารณญาณของท่านใดหรือความเชื่อส่วนบุคคลนะครับสมมุตินะครับว่าผมไปที่วัดวัดหนึ่งที่มีคนไปขอหวยกันจำนวนมากนะครับถ้าลองคิดตามค่าสถิติจริงๆนะครับสมมติว่ามีคนไปกราบไหว้ต่อหวย1งวดเนี่ยประมาณ 100,000 คน 100,000 คนนี้นะครับไปกราบไหว้เพื่อขอถูกเลขท้าย2ตัวนะครับซึ่งเลขท้าย2ตัวเนี่ยก็จะมีตั้งแต่00ถึง99นะครับรวมกัน100เลขพอดีดังนั้นถ้าเกิดเปรียบเทียบตามค่าสถิติมันจะต้องออก1ใน100นี้อย่างแน่นอนถูกไหมครับดังนั้นพอเปรียบเทียบกับค่าสถิติกลับไปที่จำนวนคนมากราบไหว้คือ 100,000 มันก็จะมีคนถูกหวยอย่างน้อยๆตามค่าสถิติคือ 1,000 คนอย่างแน่นอนนะครับแล้วทีเนี้ยเวลาที่เราไปถึงวัดเนี่ยครับทุกอย่างมันก็จะแบบเหมือน grooming ให้เราเห็นความขลังของมันว่าเฮ้ยทุกๆวันมีคนมาถวายไข่แบบ1,000 ลูก 2,000 ลูก 5,000 ลูกทุกๆวันนะครับซึ่งไอตัวอย่างที่เราเห็น ที่ถูกเนี่ยครับมันเป็นตัวอย่างของคน 1,000 จาก 100,000 ที่มาแสดงผลลัพธ์ให้เราเห็นนะครับดังนั้นมันเลยไม่แปลกใจนะครับว่าทำไมวัดที่ดังก็จะดังต่อไปเพราะว่าคนจำนวนมากค่าสถิติมันทำงานมันมีคนถูกหวยทุกงวดนั่นเองครับและเราก็จะมีเขาเรียกว่า confirmation bias หรือว่า bias กับตัวเองว่าเฮ้ยถ้าเรามาไหว้ที่นี่เราก็น่าจะมีโอกาสถูกแล้วก็มีโอกาสได้มากราบไหว้แบบเขานั่นเองครับซึ่งต้องบอกกับทุกท่านกันแล้วผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่มูเหมือนกันนะครับเบอร์โทรแหวนโทรศัพท์ทะเบียนรถสีต่างๆผมเอาหมดนะครับแต่ว่าก็ต้องบอกว่าไม่ได้หัวปักหัวปำขนาดนะครับแต่ว่าก็เป็นคนหนึ่งที่สายมูไม่แพ้หลายๆคนเลยนะครับซึ่งเบื้องหลังเหตุผลที่ผมมูเนี่ยผมเชื่อว่าเรื่องพวกนี้เรามองไม่เห็นแต่ว่าถ้าทำแล้วสบายใจไม่ไปเดือดร้อนใครเราไม่ได้เอาเงินคนอื่นมาทำมูให้มันเกิดผลลบต่อ financial statement ของเรานะครับผมว่าเรื่องทำไปก็ไม่ใช่เสียหายอะไรนะครับแล้วถ้าเกิดเราทำแล้วเราสบายใจมากขึ้นโดยทั่วไปแล้วเนี่ยถ้าเราสบายใจแล้วเราออกไปทำอะไรก็ตามนะครับมันมักจะมีผลที่ดีกลับมาเสมอนั่นเองครับจริงๆเรื่องของธุรกิจสายมูเนี่ยถ้าเกิดเราพูดถึงเรื่องของความมูเตลูเรื่องของความเชื่อพวกนี้ครับจริงๆผมว่ามันอยู่คู่กับคนไทยมายาวนานมากนะครับมันเรื่องของความโชคหรือว่าถ้าเราดูหนังย้อนหลังเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่าหนังหลายๆเรื่องก็มีเรื่องของความเชื่อเรื่องพวกนี้แฝงอยู่เสมอเลยครับแต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาทั้งภาวะเศรษฐกิจต่างๆคนเราเริ่มเหมือนแบบใจไม่นิ่งอะไรต่างๆเราก็จะหวังพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากขึ้นนะครับประกอบกับปี 64 65 66เนี่ย คนเริ่มหันมาทำธุรกิจมากขึ้นทำให้เรารู้สึกว่าเรื่องของความมูเรื่องอะไรพวกนี้มันใกล้ตัวเรามากขึ้นนั่นเองครับสำหรับท่านผู้ฟังคนไหนมีใครสายมูเหมือนกันบ้างไหมครับไปมูที่ไหนหวังผลอะไรบอกกันบ้างนะครับเผื่อผมจะไปมูบ้างนั่นเองครับส่วนถ้าใครชอบเรื่องราวธุรกิจในแง่มุมแปลกๆแหวกแนวแบบนี้สนุกๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ThinkupPlus ไปด้วยนะครับไว้ผมจะหาข้อมูลธุรกิจสนุกๆแบบนี้มาเล่าให้ฟังอีกแน่นอนครับ